เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผม MRHot Gamer นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Chibi Planet นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมได้เล่นนะครับก็เป็นเกมแบบแนว <laughs> เออแนวแนวอะไรก็ ต้องมาลองเองนะสำหรับเกมนี้นะก็สามารถไปโหลดเล่นได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Chibi Planet นะครับอ้าววันนี้ผมจะมาอยู่ในทางด้านของการอัพ patch นะครับเป็นการที่นำ quest ต่างๆ แล้วก็นำของต่างๆ หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้มาค่อนข้างแบบว่าอัปเดตเกมนานนะครับว่าเกมอ่ะมีอะไรบ้างตอนไหนบ้างไงบ้างนะตอนนี้คือกำลังคิดคอนเทนต์อยู่นะเดี๋ยวเราจะมา ตั้งคอนเทนต์แล้วกันนะครับว่า คอนเทนต์คลิปเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างนะครับอ่ะผมมาอยู่ในเกมนะครับก็ รู้สึกว่าสัปดาห์เนี่ยจะมีการอัปเดตมานะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะเป็นของทางด้าน เจ้าของเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านนะครับก็ก่อนที่สัปดาห์ที่จะ มาอัปเดตสัปดาห์เนี่ยมันคือมันมีบ้านเข้ามาก่อนใช่ไหมทีนี้นะก็ผมไม่ได้มารีวิวหรือว่าอะไรตอนนั้นคือติดทางด้านของไลเก็ตลิสพอดีนะ อันนี้นะแล้วเป็นของทางด้านบ้านนะครับผม บ้านเนี่ยก็อันนี้เป็นของเฟอร์นิเจอร์นะครับส่วนบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าซื้อจากตรงไหนนะ <laughs> ตอนนี้เขาย้ายของทางด้าน เอ็น พี ซี นะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเดินตามหา เอ็น พี ซี สักแป๊บหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดดู map แป๊บหนึ่งนะ อ่ารีวิวเรื่องแรกของเป็นอ่าทางด้านเรื่องบ้านเนาะเผื่อใครอยากจะไปซื้อบ้านนะครับเอ่อ เอ็น พี ซี ที่ขายก็คือจะเป็นของทางด้านใครนะสุชาตินะครับเดี๋ยวผมขอดู map สักแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้สุชาติอยู่หรือเปล่าสุชาติอยู่หรือเปล่าสุชาติอยู่ไหน ชาติสุชาตินะ อ้าว เอ็น พี ซี หายหรือเปล่านะตอนนี้เดี๋ยวผมหาสุชาติแป๊บหนึ่งนะ ชาติ อยู่ในจัตุรัสเมืองก็น่าจะมีสินะ มันไปไหนเอ่ยนะ โอเคอยู่ในจัตุรัสเมืองนะครับหัวหน้า อันนี้ผมขออนุญาตเดินไปดูทางด้าน quest แล้วกันนะในนี้หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราลองเดินเข้ามาก่อนนะครับ ก็ทีนี้คือมีทางด้านของการอัปเดตหน้าใหม่ด้วยนะครับหน้าใหม่เนี่ยจะขายอยู่ที่อ่ามาโคโตะคุงนะครับก็เป็น เอ็น พี ซี ที่ผมเดินเข้ามาตรงนี้เลยนะอันนี้เป็นของท่าทางและหน้าตานะครับก็ใครที่อยาก อ่ะอยากจะ ซื้อมากดใช้นะก็สามารถซื้อมาได้นะครับก็เป็นท่าปั่นๆเยอะเลย <laughs> ทำไมผมชอบหน้านี้จังวะต้องซื้อแหละนะ กับท่านะครับ ก็มีหน้าใหม่มาสองหน้าแล้วก็ท่านะครับก็อยู่ราคาอยู่ที่เก้าสิบเก้า diamond เนาะก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะสำหรับอันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านอ่าอะไรอีกนะครับเป็นทางด้านของ พื้นผนังที่ผมบอกนะครับก็เป็น ของแต่งบ้านนะฮะเดี๋ยวเราหา เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่าสุชาติก่อนนะครับอ่ะตรงนี้น่าจะเป็นตรงนี้นะซันนี่นะผม นี่นะ น่าจะใช่แหละอ่ะใช่จริงๆด้วยนะสุชาตินะครับใครที่ อาจจะสาแบบว่าอยากได้บ้านใช่ไหมก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้เลยนะตรงที่สุชาตินะครับก็จะมีของทางด้านนี้นะที่ดินนะครับอันดับแรกเราต้องซื้อที่ดินก่อนนะครับถ้าเราซื้อที่ดินเนี่ยปุ๊บเราถึงจะซื้ออ่าบ้านได้นะครับเราจะสามารถเข้าไปปลูกบ้านได้นะที่ดินก็มีราคาอ่าให้ประมูลตอนนี้นะครับก็มีที่ดินตรงนี้อยู่ที่สองล้านเก้านะแล้วก็เป็นที่ดินของทางด้าน อ่า โกต่างๆนะครับก็มีราคาขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น เนาะก็เป็นที่ดินอ่าที่ใครแบบว่าเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถซื้อไปได้นะครับก็จะลดราคาเรื่อยๆนะทุกเที่ยงคืนเนี่ยรู้สึกว่าจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคานะครับก็ใครที่อ่าไม่รีบหรือว่าอะไรก็สามารถรอราคาลดก่อนได้เนาะ อ่ะต่อไปของทางด้านเรื่องบ้านกันบ้างนะฮะเรื่องบ้านเนี่ยก็จะมีอ่าสองราคานะครับก็เป็นราคาเพชรนะฮะแล้วก็เป็น ราคาโกนะผมก็โกจะมีอ่ายังขั้นต่ำเนี่ยคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน นะครับส่วนอ่าของทางด้านเพชรเนี่ยจะมี สองร้อยเก้าสิบ ถึง สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับใครที่ <laughs> คิดว่าเปลืองโกเนี่ยผมคิดว่าแนะนำให้เติมเอาเพชรดีกว่านะถ้าผมซื้อเนี่ยผมก็น่าจะเป็นเพชรนะเดี๋ยวเราจะมารอรีวิว <laughs> อยากให้ผมรีวิวอะไรก็ <laughs> สามารถคอมเมนต์ได้นะตอนนี้คือผมกำลังหา อ่าคลิปที่ทำอยู่นะสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวจะมีบริษัทเข้ามาอีกนะครับสำหรับเกมนี้นะ อ่ะแล้วก็เป็นทางด้านของผนังนะครับอันนี้ผนังนะสามารถเลือกซื้อกันได้เลยชอบแบบไหนอะไรนะฮะสามารถมาเปลี่ยนผนังกันได้เนาะแล้วก็เป็นของทางด้าน อ่ะพื้นบ้านนะครับพื้นบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับใครที่อยากจะแต่งบ้านก็อ่ะสายแต่งบ้านเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรพลาดนะสำหรับตรงนี้นะต่อมาเป็นของทางด้านกำแพงนะครับกำแพงก็ตามนี้เลยนะครับมีมีแต่ของทางด้านโกนะก็สามารถมาเลือก จับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ยนะตอนนี้มี quest รายวันนะที่ใครเมนูลุงต่อยนะแล้วก็เป็นของทางด้านร้านแรกของรางวัลนะอยู่ที่ใครนะอันนี้จุดไคลแม็กเลยนะสำหรับการอัปเดตนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่โอเคที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันมีของทางด้านของแจกฟรีนะเป็น quest นี่นะผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับเป็น อ่า quest ประจำวันนะครับก็สามารถแบบว่าไปทำ quest ต่างๆเนี่ยแล้วก็เก็บเหรียญ ตีไปก่อนนะครับ <laughs> เรือไม่ drop เลยทำไมเกลือแบบนี้ นี่นะ มีห้าตัวนะ ปุ๊บปุ๊บ drop แต่ขี้ไก่นะ โอเค ไส้เดือน drop แล้วนะหนึ่งอันนะ drop แล้วสองอันนะครับผม ก็เก็บไปนะ มีคนทักทายนะ ก็ขาดอีกสามอันเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองส่ง quest ดูนะว่าเป็นไงเนาะ ก็มาลองทำ quest ให้ดูนะ จริงๆมันมีทางด้าน quest น่ะน่าจะอีกเยอะนะ ผมจะพาไปดูแล้วกันนะว่าจะ quest ไหนมันจะได้เหรียญบ้างนะ บอกคร่าวๆแล้วกันนะครับ <laughs> เก็บขี้ไก่ไปก่อน โอเคฮะ เราก็ตีไปเรื่อยนะฮะ ขาดอีกสามอันเองนะ จะไม่ drop จริงๆหรอนะ ลองใส่เสื้อดีดูนะ อ่ะ ขาดอีกสองอันนะครับ ก็น่าจะได้แหละนะ ทีนี้ก็ตีไปเรื่อยก่อนนะครับผม ก็ <laughs> ยังไม่ drop เลยนะขาดอีกสองอันเองจะได้ไปส่ง quest โชว์นะว่ามันจะได้อ่าเหรียญได้เท่าไหร่อ่ะมานะ ก็ขาดอันสุดท้ายโอเคได้แล้วนะฮะ เราจะไปลองส่ง quest กันดูนะครับสิบอันเนาะก็จะได้เหรียญประจำประจำวันเนี่ยน่าจะได้ชิ้นหนึ่งนะต่อ quest หนึ่งอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อน วันที่ใต้นะ โอเคแล้วเราก็อ่านี่นะสามารถบอกอ่าจะมีบอกนะครับว่าอยู่ที่ชายหาดหินทุ่งยูทาวฟาร์มกินหินนะสามารถ ถ้าตรง quest เนี่ยจะสามารถบอกว่าอ่าว่ามอนเนี่ยอยู่ไหนบ้างแล้วก็ตัว เอ็น พี ซี ใครเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับแล้วสะพานที่ใต้เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับสามารถกดเข้ามาดูได้นะมันจะ mark จุดให้เลยนะสามารถแบบว่าเข้ามาดูได้นะสะดวกสบายมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองมาส่ง quest กันนะครับอ่ะ โอเคได้นะเจอแล้วเจอกันพรุ่งนี้โอเคได้มาหนึ่งเหรียญนะครับรู้สึกว่าอาจจะเป็นการที่แบบว่าทำ quest หนึ่งเหรียญต่อวันอะไรแบบนี้ก็ได้นะผมคิดว่านะแล้วก็เหรียญเนี่ยมันแลกเปลี่ยนได้ปะ โอเคฮะดูกันนะ โอเคเหรียญมัน trade ไม่ได้นะแต่ของเนี่ยผมไม่รู้ว่า trade ได้ปะแป๊บ ของน่าของน่าจะ trade ได้นะครับเนี่ยขึ้นแบบนี้นะครับแต่เหรียญเนี่ยคือ trade ไม่ได้นะครับโอเค นะเดี๋ยวเราไปของทางด้านดูของอ่าเจ้า เอ็น พี ซี ในเมืองตัวตัวหนึ่งนะว่าจะมี quest หรือเปล่านะครับก่อนที่จะปิดคลิปเนาะโอเคมาอยู่ที่นี่นะเมนูนะครับแล้วกดไปที่ quest นะ สาหร่ายสีเขียวนะ quest รายวัน ผมคิดว่า quest พวก quest รายวันเนี่ยมันน่าจะแบบ เอ่อ น่าจะแบบอะไรล่ะ จะน่าจะได้พวกเหรียญละพวกเหรียญละมั้งนะอันนี้เดี๋ยวผมไม่แน่ใจแล้วเดี๋ยวผมจะคอมมาคอมเมนต์อ่าใต้ล่างอีกทีนะว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมไปทำ quest แล้วก็รับเหรียญนะเพื่อไปแลกชุดนะครับแล้วก็เป็นการที่แบบว่าอ่าอัปเดตของแต่งบ้านมานะครับส่วนบ้านเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้นะครับว่ามีอันไหนอะไรถูกใจของท่านนะครับก็ที่ดินแล้วก็บ้านแล้วก็ของแต่งบ้านเนาะอันไหนชอบก็ไปจัดกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเอาว่าจะเป็นคอนเทนต์แกล้งคนหรือว่าสุ่มของหรือว่าต่างๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เนาะไปเลยครับบ๊ายบายเจอกันนะผม